<sighs> ติดลิขสิทธิ์อีกละ เบื่อ YouTube สุดๆเลยตอนนี้ ส่วนคำเตือนเรา ขอพูดคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ไม่มีอารมณ์
จากสตูดิโอที่มีผลงานอย่างโชกโชน จากอดีตสู่ปัจจุบัน และขึ้นชื่อว่างานละเอียดที่สุด ตั้งแต่ภาพร่างยันซาวประกอบ และปีหน้าพี่แกจะเปิดประเดิมผลงานเรื่องใหม่ อย่าง Violet Evergarden โอ้ย จะพิมพ์เสร็จไหมเนี่ย ที่โคตรของโคตรของโคตรงาน product แห่งความสวยงาม ก็เคยแนะนำไปแล้วล่ะ ไปหาดูกันด้วยเด้อ เรียกว่าผลงานของสตูดิโอนี้มักจะมีมาตรฐานที่สูง โดยที่คุณไม่ต้องสนใจเนื้อเรื่องก็ได้ ดูอย่างฮิบิเกะยูโฟเนียมสิ เมะแนวดนตรีที่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจอะไรเกี่ยวกับดนตรี ซึ่งรวมถึงผมด้วย ทำไมอ่ะ ก็ไม่สนอ่ะ จะดูแค่ภาพอย่างเดียว หรือแนวดนตรีเหมือนกันอย่างเคองแต่ต่างกันโคตรๆและอีกหลายเรื่องที่สตูดิโอนี้ให้กำเนิดผลงานที่เรารู้จัก รวมๆแล้วก็ได้ประมาณทศวรรษหนึ่งกับอีกหลายปี ตั้งแต่สตูดิโอนี้ให้กำเนิดผลงานออกมา ขอต้อนรับผลงานเมะโรงเรื่องใหม่ ที่ยาวถึง 2 ชั่วโมงโดยประมาณ จากสตูดิโอที่คุณก็คุ้นเคย และไม่ต้องบอกชื่อก็น่าจะจำได้ นี่สิที่รอคอยจะได้เสพภาพอย่างเต็มอิ่ม และเพลิดเพลินกับเนื้อเรื่อง รับรองว่าไม่มีหลับในโรงหนังแน่นอน น้องครับน้องครับ หนังจบแล้วครับ ครับครับพี่พอดีพี่จะมาเก็บขยะนะครับ อ๋อเชิญครับเชิญครับ สารภาพเลย ผมหลับคาโรงหนัง แต่ก็ช่างมันเถอะ ขอเชิญพบกับความผิดหวังจากความคาดหวัง ที่คนส่วนน้อยอย่างผมคิดว่ามันจะเหมือนกับ Your Name แต่สุดท้ายมันก็ไม่เหมือน และออกมาจากโรงพร้อมกับความผิดหวัง <laughs> ทำไมมันไม่เหมือน Your Name และความคาดหวังที่อัดแน่นเป็นมวลมหาศาลที่คาดว่าจะได้ดูฉากเลิฟซีนในชุ่มปอด แต่ขอโทษ นี่มันไม่ใช่แนวโรแมนต์นี่มันแนวมิตรภาพโว้ย ดูนี่ มันต้องอย่างนี้ดิ ซึ่งเอาตรงๆพระเอกของเรื่องก็ใช้เวลาทั้งหมด 60% ของหนังอยู่กับการหาเพื่อนและการอยู่กับเพื่อนและอีก 20% ของหนังอยู่กับน้องสาวของนางเอกและอีก 20% สุดท้ายค่อยมาอยู่กับนางเอกของเรื่อง ก็นะก็หนังมาแนวมิตรภาพนี่ สู่การเล่าเรื่องสองไทม์ไลน์ในเรื่องเดียวที่มีทั้งวัยเด็กและวัยรุ่นและมันก็เล่าเรื่องราวเชื่อมกันเพราะงั้นอย่าข้ามขอแนะนำพระเอกในวัยเด็กที่ดูหน้าก็รู้ละว่าเป็นคนยังไง ก็นะไม่ต้องขยายความก็น่าจะเดากันออก แต่เมื่อพี่แกโตขึ้นพี่แกกลับเป็นคนอ้ำอึ้งไปซะอย่างนั้น
เออคือว่า คือว่า เออเออ เอ๊ะเออเอ๊ะโอ้เออคือฉัน ฮะเออขอโทษเออเอ้ย
แถมพี่แกก็ยังคิดถึงแต่นิชิมิยะลูกเดียว
นิชิมิยะนิชิมิยะ เดี๋ยวสินิชิมิยะแล้วเราควรไปหานิชิมิยะอีกดีไหมนิชิมิยะโอ้โอ้เอานิชิมิยะเอานี่นิชิมิยะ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  เอ๊ะนิชิมิยะซังอยู่ไหม
เธอไม่อยู่
แต่เธอนั่งอยู่นั่น
ก็บอกว่าไม่อยู่
ก็นะ และนิชิมิยะนางเอกของเรื่องที่ดู ดูท่าจะชิลที่สุดใน3โลกละ และนี่คือนางเอกที่เกียวแอนนี้ไม่เคยมีมาก่อนและเป็น character ที่ดูแปลกใหม่ด้วยเพราะเธอมีปัญหาทางการได้ยินทำให้การสื่อสารของเธอต้องใช้สมุดจดและภาษามือในการสื่อสารและนั่นคือที่มาของการถูกกลั่นแกล้งถ้ามันเดินเรื่องแบบ happy มันคงจะน่าเบื่อตาย แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องราวในไทม์ไลน์สมัยเด็กเพราะตอนนี้พระเอกของเรากลับตัวกลับใจและทำทุกวิถีทางเพื่อขอคืนดีขอเชิญพบกับฉากขอคืนดีที่ผ่านเวลาชีวิตของคุณเหลือเกิน เดี๋ยวไปซื้อชูรสให้แม่แป๊บนะถ้าคุณคิดว่าฉากนี้นานแล้วล่ะก็งั้นเจอฉากนี้หน่อยเป็นไง แม่นึกว่าชินไคมาเอง ถ้ายังไม่พอขอเชิญพบกับฉาก love scene ที่หวานที่สุดใน3โลก เฮ้ยเอาจริงดิ และน้องสาวของนางเอกผู้ซึ่งพระเอกของเราใช้เวลาทั้งหมด 20% ของหนังหมดไปกับการอยู่ด้วยพูดคุยเดินตามและชมเธอ น่ารักดี
ปอลอไอชมน้องสาวนี่ผมเมคเองนะ มันไม่มีในหนังหรอก
และเหล่าตัวละครที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่าทำอะไรบ้าง และสิ่งที่ประทับใจจากภายในเรื่อง ฉากบอกลาสุดเท่ หูฟังราคาแพงที่โยนทิ้งยังกับขวดน้ำ ฉากเลิฟซีนแบบจริงจัง ฉากให้อาหารปลา1ฉากให้อาหารปลา2และฉากให้อาหารปลา3น้องสาวที่หน้าเหมือนผู้ชาย เงิน 1.7 ล้านเยนที่ถูกเผา และคุณแม่สุดโมเอะในโลกแอนิเมะ เป็นนางเอกเถอะครับ แมวดำนิสัยเสีย และฉากนี้ อย่าห้ามกูอย่าห้ามกู ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละจบเถอะ ยังไม่ไปกันหรอครับ รอดูอะไรกันครับ ข้างหลังมันไม่มีอะไรน่าดูแล้วนะ ไปได้แล้วรอดูอะไรกัน อยากฟังผมบ่นไหมอะอยากฟังผมบ่นไหม เฮ้ยไปเถอะ นะ ไล่แล้วก็ไม่ไป อ่ะเอางี้ฟังผมบ่นแล้วกัน ช่วงนี้เล่น ROV รู้สึก เจอแต่ทีมแบบไม่เป็นทีมอะเจออะไรก็ไม่รู้แพ้ แรงตกรัวๆโอ้โหดาวรถดาวที่อุตส่าห์ทำมา ด้วยความเหนื่อยยาก หายไปในพริบตา10 นาทีป้อมแตก ไม่ใช่ฝั่งเรานะฝั่งเขาอะตีป้อมเราแตก ฮู้ เซ็งอะเจอทีมแบบนี้อะ พูดแล้วไม่อยากพูดอะ อ้าย และนี่ก็นั่งฟังจริงๆใช่ไหมเนี่ย คือจะนั่งฟังจริงๆใช่ไหม ไป ปิดคลิปแล้วนะ เอาไม่ปิดอีกเอาก่อนไป แชร์คลิปนี้แล้วก็ไลค์ด้วยแล้วก็ Subscribe ด้วยถ้าหากว่าชอบ แชร์ให้เพื่อนคุณ ดูแชร์ให้คนที่ชอบเรื่องนี้ดู <laughs> นะครับก็แล้วก็ขอโทษด้วยที่เอาหนังเขามายำสะเละเลย ก่อนนะ แล้วก็พอดีช่วงนี้เป็นหวัด เสียงก็เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็เลยอัดมันอย่างนี้ล่ะมันก็คงจะดู ตลกอยู่มั้ง <sighs> ไปดิ ปิด